เฮ้อ ฉันได้ลืมตาขึ้นมามองโลกอันกว้างไกล ฉันได้หันไปรอบๆ ก็เจอแต่ต้นไม้และน้ำ ฉันได้ยินเสียงไก่เดินแถวๆนี้ ซึ่งมันอยู่แถวๆนั้น และฉันก็ได้พบแกะประมาณสามหรือสองตัวได้ อ้าวโอเคก็สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะ ก็อยู่กับ iGamer นั่นเองเปลี่ยนจาก Demeter เป็น iGamer เนื่องจากคำว่า Demeter มันยาวเกินแต่เราไม่ได้เปลี่ยนชื่อ channel นะท่านผู้ชมก็เป็น เอ่อ Demeter อยู่ตามเคยนะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน Minecraft กันอ่าลงอย่างนิ่มนวล แล้วเราก็จะมาเริ่มใหม่นะ เป็นไออันนั้นเราลบคลิปวิดีโอไปเนื่องจากว่าเราเปิดเซิร์ฟอะแต่คุณโตเล่นไม่ได้ แล้วคอมเราก็ไปลง Windows ใหม่แล้วด้วย แหม เดี๋ยวก็ อ่า ก็ต้องมาเล่นคนเดียวตามเคย เนื่องจากคุณโตไปไหนก็ไม่รู้ แกะ แกะ ฆ่าแกะ แกะ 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 แกะตาย นี่ก็แกะ แกะ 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 แกะตาย นี่ก็แกะ แกะ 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 แกะตาย โอเค ตัดไม้ต่อ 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 ตัดไม้ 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 ฮะ ไม้ไม่เหมือนกันไงวะนี่ นี่ครับแป๊บเหมือนเจอ dungeon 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 โอเค เราจะลงไป dungeon เหมือนเราจะเจอซอมบี้อยู่ข้างล่าง เจอเหล็กตรงนี้ด้วย เราต้องทำให้ซอมบี้พวกนั้นไม่สนใจเราให้ได้ เราวางอย่างนี้ไปก่อน เราจะต้องลงไปโดยที่เราไม่ตาย เราท่านผู้ชมเห็นน้ำไหม เราจะขุดไปตรงน้ำกัน จะขุดไปตรงน้ำ จะขุดไปตรงน้ำ ขุดไปตรงน้ำ น้ำ น้ำ โอเค ขุดไปไหนใครดักเฟนมา โอเค ประมาณนี้น่าจะถึง ฟุกลงอย่างนิ่มนวล มาเลยเจ้าพวกซอมบี้ เฮ้ยแค่พาร์ทแรกข้าก็ได้ฆ่าพวกเจ้าแล้ว อ้าว skeleton ขึ้นมาสิว่า เอ้า มีสองตัวเหรอ มีสองตัว เออสองตัวข้าก็ไม่หวั่น ยิงทะลุน้ำมาอีกไอ้บ้า โอ้ยเจ็บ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  เราต้อง โอ้โห ตัวกูสักยันต์อะไรมาวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชม โอเค เราจะไม่ตาย ซึ่งดูหัวใจเราสิ จะตายแล้ว โอเคนะ กูหาครับเตาเผา ปิ้งไก่ต้องมันครับอย่างนี้ที่ไหนล่ะ กล่องครับมันอยู่ข้างบนน่ะ นั่นนายกล่องครับอยู่นู่น เราเราต้องครับใหม่อีกแล้วใช่ไหมหืมแล้วกูครับอีอังกูเนี่ยไม่เคยเป็นรากเป็นฐาน ไม่เคยเป็นรากเป็นฐาน แค่ part แรกกูก็ได้พาท่านผู้ชมเข้ามาในนี้กันแล้ว กูไม่มีไม้ไม้นี้แม่งเลยได้ไหมโอเคได้อีกเอาเฮียกูทิ้งไม้ไหมวะเนี่ย โอเคมาสิมาเฮ้ยสองตัวสามมามามีอีกไหมมีอีกไหมมามาตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วตายไปอีกแล้วตายไปอีกแล้วตายเอาตายอีกแล้วโอ้โหพวกกากเอ้ยปะโถคิดว่าจะแน่ท่านผู้ชมเมื่อกี้มี skeleton อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเราต้องหาบังเกอร์ จะตายแล้วอะ นั่นนะมันอยู่นั่น ตั้ง ขุดขุดขุด ตั้งขุดดินขุดดินตอนนี้เราขุดดินเป็นบังเกอร์ อย่ายิงกู ตั้งตั้ง ขุดขุดขุดดินเราใช้ดินเราใช้ดินเป็นพวกก่อนท่านผู้ชม อันนึง มันยิงเราได้อย่างนั้นนะ โอเค เราก็มากินน้องไก่กุ๊กกุ๊กของเรากันก่อนเลย โอ้ย เราขุดเอาดินมาอีกอันนึงดีกว่า กูจะแบบไปตัดไม้หาบ้านอยู่กูต้อง มาผจญภัยกับไอ้สิ่งพวกนี้อย่างเนี้ย กูกลัวนะแหละ โอ้ยเกะกะจริงๆ อยู่ไหนวะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ skeleton หาย เฮ้ยชุบ อยู่ตรงนั้น มีซอมบี้อีก งั้น เฮ้ยชุบอุ้ยอุ้ยเจ็บนะเว้ยโอ้ยอาจจะอ่ะ ได้เกิดใหม่แล้วต้องมาตัดไม้ โอ้ย ก็กูมันไม่เก่งนี่หว่า อ้าวแล้วที่เดิมเฮ้ยไข่ แซ่บอีหลีบอ ฟักไข่มะจะฆ่ามึง ไก่บินได้กูไม่เคยเห็นไก่บินได้ ไก่บ้าน อ่า yes ใช่ ทิ้งไม้แบบนี้แท้นะตัดไม้แบบนี้กันดีกว่าท่านผู้ชม อันนี้เราขอหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้ได้ก่อนนะจะมาสร้างบ้านบนต้นไม้กัน กันเลยนะ หรือจะสร้างบ้านใต้ดินกบ skeleton นี้ ก็ได้นะ ได้หมดแหละ เออ เออดึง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  เฮ้ย มืดแล้ว ต้อง บ้านบนต้นไม้ อย่างเดียวท่านผู้ชมตอนนี้ แล้วที่ตรงนี้ก็ เป็นอะไร เห็ด เฮีย เล่นมาตั้งนานกูไม่เคยเจอเห็ดตรงนี้ ที่เป็นต้นอะไรใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชม งั้นเราจะอยู่แถวนี้กัน โอเคนะ โอ้ยจะอะ Yes oh my god อะ มึงทำให้กูผิดหวังไม่ โอเคท่านผู้ชมเราก็จะอยู่ตรงนี้กันก่อน จะขุดหลุมลงไป ข้างล่าง เห็นไหมผลสุดท้ายกูทำไงก็ขุดดินอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ฮ่า โอเคแค่นี้พอก่อน โอเค โอเคบ้านของเราแค่นี้ก่อน โอเค เอาห้องคราฟกันก่อนเลย ครับ โอเค ครับเราก็ ขอจบรายการเพียงแค่นี้ก่อน skeleton มาแล้ว